ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
ซื้อน้ำมันเครื่องพีทีแม่นินตรอนหน่อยครับ
ได้เลยครับจักรบุ๋ม
อืมจะกระบุ๋มไหนอะ
อ๋อลูกตั้ม
ลูกตั้มเอง
อ๋อ นี่นี่อยู่นี่
แน่บริการดีจริงๆสมกับสโลแกนที่ว่าพีทีปั๊มน้ำมันที่ขอเป็นที่หนึ่งในใจคุณ
โอ้โหจำสโลแกนของพีทีได้ด้วยคุณนี่เป็นลูกค้าชั้นเยี่ยมจริงๆ
จำได้สิครับพี่ส่วนครับก็ผมใช้แต่น้ำมันเครื่องพีทีไม่เคยคิดนอกใจไปใช้ยี่ห้ออื่นเลยครับ
เออเรารู้ไหมว่าตอนนี้พีทีเขามีบริการรูปแบบใหม่ในกรณีที่น้ำมันหมดฉุกเฉินฉุกเฉินเมื่อไหร่ให้นึกถึง Max Service เมมเบอร์ไว้เลยนะหนึ่งหกหนึ่งสี่กดสองนะลูกตั้ม
เดี๋ยวเมมเลยครับพี่สุวรรณ
โอ้
เฮ้ย
ย
พี่เก่ง
โอ้
พี่เก่งใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เฮ้ยพี่เก่ง
โอ
ผม้จำพี่เก่งได้นะ
ยโอ้ ย
บ้าปะเนี่ยฮะเลิกสงสัยแล้วยิ่งสงสัยยิ่งเจ็บเนี่ย
ผมจำได้พี่เก่งไง
พี่เองนี่แหละ
เออแล้วไปทำอะไรมาทำไมเหมือนมัมมี่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ก็พี่ไปดูดวงมานะสิ
ดูดวงเหรอ
เออ
ทำไมสภาพหนักขนาดนี้ล่ะพี่
ก็ไม่รู้เมื่อวานเนี่ยพี่เดินกลับบ้านไปเจอหมอดูหมอดูก็ทักว่าพี่จะมีเคราะห์พี่ก็เลยแวะดูดวงซะหน่อย
เฮ้ยแล้วไงต่ออ่ะ
หมอดูเขาถามพี่ว่าราศีอะไร
เออ
พี่ก็เลยตอบเขาว่าราน่ะสีน้ำตาลแต่ถ้าม้าน่ะสีขาวก็มีสีดำก็มีเอ๊ะนี่เป็นหมอดูได้ยังไงเนี่ยแค่รากับม้ายังไม่รู้จักเลยเท่านั้นแหละสภาพพี่ก็กลายเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
โอ้โหไม่น่าเลย
โอ้ ไม่น่าโดนใช่ไหม
ไม่น่ารอด ที่เขาถามเนี่ยไม่ใช่ราศีอะไรเขาหมายถึงว่าราศีเนี่ยมังกรหรือธนูไม่ใช่ราศีขา
โอ้ลาสิกขานี่ก็คือบวชแล้วสึกใช่ไหม
น่าอะไรเนี่ย